ไหนๆนายมาก็ดีละ ก็คุยเลยแล้วกัน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนกลางวันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ผมชอบคุณ ผมชอบ
ชอบเหรอ ชอบแบบไหนล่ะ
ผมจูบคุณแบบนั้นอะ คุณยังไม่รู้เหรอผมชอบคุณแบบไหน
โย อย่าเล่นลิ้นสิ พูดมาให้ชัด ว่ามันคืออะไร
คือผมชอบคุณแบบว่า อยากได้เป็นแฟนอะ เป็นแฟนกับผมนะ
ฉันคิดว่านายเกลียดฉันซะอีก นายชอบฉันตอนไหนอะเมื่อไหร่ ยังไง
ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันอะ มารู้ตัวอีกที ผมก็ชอบคุณไปแล้วอะ คือ ผมอยากอยู่ใกล้ๆคุณ ผมคิดถึงคุณ แล้วก็ไม่ชอบด้วยที่เวลามีคนมาชอบคุณอะ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะ มันอาจจะเป็นความ
อย่าโย อย่าพูดคำนั้น
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ